แต่ว่าเห็นได้ชัดว่าเบอร์เนียเป็นผู้หญิง ทำไมทุกคนถึงเรียกเจ้าว่าเจ้าชายกันล่ะ เอ๊ะ ความไม่ยุติธรรม เป็นความเข้าใจผิดที่น่าเศร้าทั้งหมด เป็นเพราะหน้าอกที่แบนราบของข้า เบอร์เนียไม่ชอบสิ่งนี้เหรอ เอ๊ะ ข้าคิดว่าเบอร์เนียเป็นแบบนี้ก็ดีมากแล้วนะ ข้าชอบมากเลย ชอบหมายความว่ายังไงนะ ชอบหน้าอกแบนๆของข้าเหรอ เอ๊ะ นี่ ข้าจะแต่งตัว รบกวนเจ้าหันกลับไปหน่อยสิ ประเทศของข้าไม่มีธรรมเนียมเช่นนี้ ตราบใดที่ทั้งสองฝ่ายเปิดใจให้กันแล้ว ก็สามารถเจอกันด้วยร่างกายเปลือยเปล่าได้ ขอโทษด้วยนะ บ้านเกิดของข้าให้ความสำคัญกับความสนิทสนมของชายหญิง ตามธรรมเนียมบ้านเกิดของข้า เจ้าต้องหันหลังกลับไป แม้ว่านาจะพูดจาเล่นลิ้น แต่เมื่อขอให้เขาหันหลังกลับ ก็ทำตามอย่างเชื่อฟัง นา ข้าแต่งตัวเสร็จแล้วล่ะ เอ๊ะ เมื่อครู่ข้าคิดอยู่ตลอดเบอร์เนีย อะไรเหรอ เอ๊ะ บ้านเกิดของเจ้ายังแสดงถึงคำมั่นสัญญาหรือไม่ เออ เรื่องนั้นน่ะ เมื่อครู่ข้าสัมผัสเจ้า ตามธรรมเนียมบ้านเกิดของเจ้าจะต้องแต่งงานกับข้าไม่ใช่เหรอ ไม่มีนะ เจ้าน่ะจำผิดแล้วล่ะ ประเพณีบ้านเกิดของเบอร์เนียคล้ายกับจีนโบราณได้ยังไงเนี่ย ฮึบ ใครน่ะ หยิบ โยน ฮึบ เมียวเมียว <laughs> ที่แท้ก็แมวน้อยนี่เอง น่ารักจังเลยนะ อ้วนจริงๆ ข้าเรียกเจ้าว่าเบสแล้วกันนะ เมียว อ้วนเหรอ อย่างข้าเรียกว่าแข็งแกร่ง เจ้ามันเฉลยโง่ไม่รู้เรื่องเลย นี่ ตอนนี้ผู้อาวุโสคงกระวนกระวายใจมากที่ดึกขนาดนี้แล้ว แต่ยังไม่เห็นว่าข้ากลับไป ข้าต้องกลับไปแล้วนะ เออ เดี๋ยวข้าจะไปส่งเจ้าเอง ห้องของเบอร์เนีย ถึงแล้ว ข้าเข้าไปก่อนละ เบอร์เนีย อะ มีอะไรเหรอ พรุ่งนี้ข้าจะมาหาเจ้า ในเมืองมีกิจกรรมตกปลาล่าสัตว์ เราไปตกปลาล่าสัตว์กันนะ ในห้อง ตกปลาล่าสัตว์ ไม่รู้ว่าเฉลยจะออกไปนอกวังได้ไหม ไม่ชินเลยที่ไม่มีเสื้อชั้นใน วันหลังให้ผู้อาวุโสช่วยหาคนเย็บผ้าให้สัก 2-3 ชิ้นดีกว่า เอ๊ะ จริงๆด้วย วิ่ง เอ๊ะ เจ้าเป็นผู้หญิงจริงๆด้วย ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใคร ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ เจ้าอย่าหยาบคายนักเลยนะ ผู้หญิงควรอ่อนโยนเอาไว้นะ เอ๊ะ เจ้าหญิงเบอร์เนีย คนคนนี้คือใครกันนะ คือแมวที่ฉันเพิ่งอุ้มเข้ามา เมื่อกี้แปลงร่างอย่างนั้นเหรอ นี่คือเวทมนต์แปลงร่างเหรอ ไม่ได้ละ ฉันต้องหาวิธีหลุดพ้นจากเงื้อมมือของเขา แซงทำ เจ้า แปลงร่างเป็นมนุษย์ แล้วทำไมไม่สวมเสื้อผ้าล่ะ อะไรนะ เวทมนต์ข้าเสื่อมเหรอ นี่ข้าเปลือยเปล่าอยู่เหรอเนี่ย ทำไมเป็นเช่นนั้นล่ะ กำลังจมดิ่งลงไปในความสงสัยในตัวเอง แต่งตัวเต็มยศ ปล่อย ตอนนี้แหละ เอ๊ะ ข้าไม่สนใจว่าเจ้าเป็นใคร แต่ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ข้าเป็นของกำนัลสำหรับฟาโรห์เท่านั้น ไม่ใช่ของคนอื่น <laughs> เมื่อครู่เจ้าหลอกข้า ฉลาดซะจริงนะ มิน่าล่ะ มินาถึงได้หลงไหลเจ้าขนาดนี้ ร่ายคาถา ลอยขึ้น เป็นไปได้เช่นไรนะ เป็นไปได้เช่นไรนะเหรอ ข้าก็เหมือนกับมินายังไงล่ะ เอ๊ะ เป็นบุตรของเทพ อะ จับได้แล้ว มินาที่ว่าหมายถึง มินาเป็นอีกชื่อหนึ่งของเมเนสฟาโรห์แห่งอียิปต์ตอนบน หรือว่าไอ้โรคจิตนี้จะเป็นคนในราชวงศ์กัน เจ้าว่าหากพรุ่งนี้เช้ามินาเห็นเจ้าถูกข้าทำลาย จะแสดงท่าทางเช่นใดกันนะ ท่านเข้าใจผิดแล้วล่ะ ข้ายังไม่เข้าเฝ้าฟาโรห์ซะหน่อย พรุ่งนี้เช้าฉันมีนัดกับนาเท่านั้น ช่างเป็นเจ้าหญิงที่น่าสงสาร ถูกหลอกแล้ว ข้าจะให้เบาะแสเจ้าเอง มีเพียงราชวงศ์และนักบวชเท่านั้นที่สามารถใช้เวทมนต์ได้ พวกเจ้ากำลังทำอะไร อ๋อ ท่านพี่ พี่กำลังทำอะไรเบอร์เนีย กำแพงถูกทำลายแล้ว มินากำลังโกรธ เอ๊ะ ฟาโรห์ มินา ข้าแค่อยากทดสอบเจ้าหญิงน้อยนี่ เพื่อดูว่านางยอมจำนนต่อเจ้าจริงๆหรือไม่ นาคือแมเนตฟาโรห์ อียิปต์ตอนบนอย่างนั้นเหรอ เคร่งขรึม เจ้าบอกว่าบ้านเกิดของเจ้าให้ความสำคัญกับความสนิทสนมของชายหญิง แต่ในชั่วพริบตา เจ้ากลับสวมผ้าขี้ริ้ว สนิทสนมกับชายอื่นอย่างนั้นเหรอ อะ ข้า ฮึ เอ๊ะ นี่เจ้าจะทำอะไรเนี่ย ห้องนอนนี้ต้องได้รับการซ่อมแซม คืนนี้ไม่สามารถนอนได้ วางลง คืนนี้เจ้าจะต้องอยู่กับข้าที่นี่ อะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้าสามารถใช้ห้องร่วมกับเชลยคนอื่นก็ได้นี่นะ นาคือฟาโรห์ไม่สิ ต้องเรียกเขาว่าเมเนต คนที่อยู่ตรงหน้าฉันคือฟาโรห์ที่จะรวมอียิปต์ตอนบนและตอนล่างเข้าด้วยกันในอนาคต เบอร์เนีย สีหน้าเจ้าแย่มากๆเลยนะ เอ๊ะ <laughs> เจ้าถือสาที่ข้าปิดบังเจ้าหรือไม่ ข้าไม่ถือสาที่เจ้าปิดบังข้าหรอก ข้าแค่ตกใจนิดหน่อยที่เจ้ายังไม่แก่ <laughs> เจ้าคิดว่าข้าแก่หรือยังไง ข้าจะถือว่าเป็นคำชมก็แล้วกันนะ ถ้าเบอร์เนียยังมีชีวิตอยู่จะต้องถูกส่งไปที่วังอย่างแน่นอน ไม่รู้ว่าฉันจะขอให้เมเนตตามหาเบอร์เนียได้ไหม เมเนต เขาดูเป็นมิตรมาก ถ้าฉันสารภาพกับเขาว่าฉันไม่ใช่เบอร์เนีย เบอร์เนียเรียกข้าว่ามินา เบอร์เนียเจ้าอยากพูดอะไรเหรอ เออ มินา ที่จริงแล้วข้า ที่จริงข้าไม่ใช่ ท่านฟาโรห์ ได้ยินผู้อาวุโสบอกว่าท่านพาเจ้าชายเชลยมานอนที่ห้องของท่านหรือพะยะค่ะ ชิ อาริยา ผู้อาวุโสช่างพูดจริงๆ หากข้าพาใครกลับห้องนอน แล้วไม่ทำอะไรเลยจะถูกวิจารณ์ เบอร์เนียช่วยข้าหน่อย เอ๊ะ เท่านี้ก็พอแล้ว เมเนต ถ้าเขาไม่ทำอะไรก็เกิดจากการวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ว่าจะเป็นวังของที่ไหนก็มีแต่เรื่องให้นินทากำลังสงสัยในความสามารถของเขาเหรอ ท่านฟาโรห์ อาริยา เฮเลมบูของอียิปต์ตอนบน กระหม่อมไม่ได้มารบกวนฝ่าบาทใช่หรือไม่พะยะค่ะ ฝ่าบาท อาริยา มีเรื่องอะไรถึงมาหาข้าในเวลานี้ ตามที่ฝ่าบาททรงคาดการไว้พะยะค่ะ บางประเทศที่ยอมจำนนต่ออียิปต์ไม่ปฏิบัติตามระเบียบวินัย อีกทั้งยังส่งเจ้าชายและเจ้าหญิงตัวปลอมมาเพื่อดูถูกอียิปต์ของเราอีกด้วย ตัวปลอมทุกคนถูกตัดหัวหมดแล้วพะยะค่ะ เอ๊ะ เบอร์เนีย ฝ่าบาทมีเรื่องสงครามพะยะค่ะ ข้าจะไปเดี๋ยวเดียวก็กลับมาแล้ว จะกลับมาฟังสิ่งที่เจ้าอยากพูดนะ เออ เรื่องนั้นน่ะ ผู้หญิงคนนั้นหน้าเหมือนเจ้าหญิงเนตจริงๆนะพะยะค่ะ ฝ่าบาท พระองค์ทรงพาผู้หญิงคนนั้นไปไว้ในห้องนอน พระองค์จะให้นางมาแทนเจ้าหญิงเนตใช่หรือไม่พะยะค่ะ นางชื่อเบอร์เนีย อย่าเอ่ยชื่อเนตต่อหน้านาง ลืมไปได้ยังไงนะ แมเนตอาศัยการต่อสู้เพื่อให้ได้อำนาจมา เขาถูกเรียกตัวไปดึกขนาดนี้ก็เพราะเรื่องสงครามจะมีอันตรายไหมนะ เออ กลิ่นเลือดแล้วก็หนักจัง เอ๊ะ อย่าขยับ ข้าเหนื่อยมากขอกอดแบบนี้อีกสักหน่อยนะ ช่างเถอะ นอนแบบนี้ไปสักคืนก็แล้วกัน โดนเรียกตัวไปเพราะสงครามเพิ่งกลับมาตอนกลางดึกคงจะเหนื่อยน่าดู เอ๊ะ มินา เจ้ากำลังทำอะไร โอ้ย เจ้ากล้าลงมือกับข้าเหรอ ใครให้เจ้านอนขยับมือขยับเท้าล่ะ ขยับมือขยับเท้าอย่างนั้นเหรอ หรือว่าข้าขยับได้แค่ปาก เอ๊ะ ข้าว่าข้าควรไปนอนที่อื่นดีกว่า คลานหนี ลาก่อนนะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ มือของเจ้า ไม่เป็นไร บาดแผลเล็กน้อยแค่นี้นะ ไม่กี่วันเดี๋ยวก็หายแล้ว แต่ว่าหากไม่มีการรักษาแผลให้ถูกวิธีก็สามารถติดเชื้อได้นะ ข้าจะไปตามพ่อมดเดี๋ยวนี้แหละ ไม่จำเป็น กองกำลังกบฏยังถูกกำจัดไม่หมดสิ้น ข้าไม่อยากให้ศัตรูรู้ว่าข้าบาดเจ็บ อ๋อ คานุต พ่อมด คานุต ท่านเฮเลมบูอาริยา ฝ่าบาททรงอยู่ข้างในหรือ เจ้ามาที่นี่ได้เช่นไรกันนะ ฝ่าบาททรงบอกว่าไม่จำเป็นต้องการรักษา เพื่อไม่ให้พวกกบฏที่ซุ่มซ่อนอยู่ในวังได้รับรู้ ฝ่าบาททรงได้รับบาดเจ็บ แม้แต่อาการบาดเจ็บเล็กน้อยก็ต้องรับการรักษา เจ้าเป็นดวงอาทิตย์ของอียิปต์ตอนบน มินา เจ็บมากหรือไม่ ไม่เป็นไร แต่ต้องรบกวนให้เบอร์เนียดูแลข้าหน่อยนะ เอ๊ะ ฝ่าบาทไม่ได้ทรงเรียกให้ข้ารักษา ไม่ใช่เพราะกลัวว่าศัตรูจะรับรู้ แต่เพื่อให้รับการเห็นอกเห็นใจจากผู้หญิงคนนั้นสินะ <laughs> เทพอาเธอร์จะปกป้องฝ่าบาท เอ๊ะ เจ้าทำแบบนี้เกินไปแล้ว ข้าไม่ไหวแล้วนะ ส่วนอื่นๆของร่างกายยังทำได้ เบอร์เนียมาสิ มินา อย่า มินา อย่านะ นี่พวกเขากำลังทำอะไรอยู่ในนั้นน่ะ สมกับเป็นฝ่าบาทของข้ารุนแรงมากดุดันมาก หยุดนะ ในฐานะพ่อมด กระหม่อมขอให้ฝ่าบาทหยุดพฤติกรรมโง่ๆนั่นซะ นี่ แบบนี้ไม่ได้นะ นี่ แบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> อ๋อ <laughs> มินา ปล่อยข้านะ เอ๊ะ เหมือนว่าจะเป็นเหล่าลูกน้องของเมเนต ไม่ใช่อย่างที่พวกเจ้าคิดนะ เราทำเช่นนี้เพื่อทำให้ศัตรูตื่นตัวน้อยลง ท่านพี่เนตเหรอ อยากให้ศัตรูคิดว่าข้าเป็นฟาโรห์ที่หมกมุ่นหรืออย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ เมื่อครู่ยังไม่สามารถสร้างความสับสนให้ศัตรูได้ หากอยากให้ศัตรูสับสนแล้วก็ เบอร์เนียต้องทำเช่นนี้ มาสร้างเสียงที่ไพเราะกันดีกว่า หน้าแดง เอ๊ะ แบบนี้มัน พ่อมดคานุตอยู่ที่นี่ ก็หมายความว่าเมเนตได้รับบาดเจ็บจริงๆสินะ เจ้าหญิงสายลับของประเทศหนึ่ง แต่ได้รับบาดเจ็บแล้วยังหมกมุ่นกับหญิงสาว เขาไม่คู่ควรที่จะเป็นฟาโรห์จริงๆ ฮึ ใครนะ เอ๊ะ แย่ละ ฮึบ กระหม่อมตามไปเองพะยะค่ะ เอ๊ะ หยุดนะ อาริยา ตามไปก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ คานุต เจ้าไม่มีเรื่องอะไรแล้วก็กลับไปเถอะ อย่าขัดจังหวะข้าเลย เบอร์เนีย ก่อนที่ข้าจะออกไป เจ้ามีเรื่องที่จะพูดกับข้าไม่ใช่หรือ ตอนนี้เจ้าพูดได้หรือยัง ไม่มีอะไร ตอนแรกคิดจะบอกมินาว่าข้าไม่ใช่เบอร์เนีย แต่กลัวว่าหัวของฉันจะถูกตัด จ้อง ทำไมคนคนนี้ถึงได้จ้องฉันตลอดเลยล่ะ และสายตาก็ดุมากด้วย มีข่าวลือว่าเจ้าชายน้อยที่ได้รับสิทธิพิเศษจากฝ่าบาทกลายเป็นผู้หญิง ด้วยหน้าอกที่แบนราบเช่นนี้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ผู้คนเข้าใจผิด หยาบคายเกินไปแล้วย่ะ คานุต ทำไมเจ้ายังไม่ไปอีกล่ะ เอ๊ะ ทำให้เจ้าหญิงตัวน้อยของข้ากลัว ระวังข้าจะควักลูกตาที่ไม่สุภาพของเจ้าออกมานะ <laughs> ตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งของอียิปต์ตอนบน ก็ไม่ใช่เจ้าหญิงอีกต่อไป เหตุผลที่สามารถรับสิทธิพิเศษจากฝ่าบาทก็เพราะเจ้าหน้าตาเหมือนกับท่านพี่เท่านั้น ท่านพี่เหรอ เป็นคนของเมเนตอย่างนั้นเหรอเนี่ย หรือว่าก่อนหน้านี้เมเนตจะเคยมีผู้หญิงคนหนึ่ง